สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดหนุ่มเปย์สาว เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่สร้างความฮือฮาเป็นอย่างมากในโลกโซเชียลหลังจากที่หนุ่มรายหนึ่งได้มีการโพสต์เรื่องราวที่ตนได้ไปจีบสาวคนหนึ่งซึ่งอยากได้อะไรก็พร้อมเปย์โอนให้ทุกอย่างแต่สุดท้ายพอได้เงินสาวคนนี้กลับเลือกหนีไปคบกับหนุ่มอีกคนโดยได้โพสต์ระบุว่าเมื่อวานนี้ยังเรียกไอ้ผัวอยู่เลยมามื้อนี้ขึ้นสถานะกับคนอื่นเสยแบบนี้มันก็บ่ถูกต้องเด้อสิให้เฮาเฮ็ดแบบใดกับโตอีกอยากได้เงินก็ให้โทรศัพท์ก็ซื้อให้เงินส่งงวดรถงวดสุดท้ายเมื่อวานนี้ สองพันห้าร้อย อ้ายก็ส่งให้แต่อ้ายบ่ให้ฟรีเด้อ สองพันห้าร้อย เอามาคืนอ้ายเด้อ สองพันห้าร้อย ทำแบบนี้บ่น่าคบดอกเธอมันร้ายแต่หลังจากที่ได้มีการโพสต์เรื่องราวออกไปก็มีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากทั้งนี้ยังพบว่าหนุ่มคนนี้ได้มีการโพสต์ภาพรถบิ๊กไบค์ของตนพร้อมแคปชั่นว่ารักแท้แพ้เวฟจุกโดนต้มจากการตรวจสอบก็พบว่าหนุ่มรายนี้โปรไฟล์ไม่ธรรมดาอีกด้วยแต่ก็อย่างว่าล่ะครับเรื่องความรักไม่เข้าใครออกใครจริงๆท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิกขอบคุณครับ